คนไทยบอกทำไมเขมรไม่เคลมครูกายแก้ว ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องที่ขนาดยังวกมาเรื่องเคลมได้เรื่องของกัมพูชาเคลมไทยได้ นี่แหละครับเขาถึงเรียกว่าบทเรียนของครูกายแก้วเนี่ยเป็นบทเรียนชั้นดีสำหรับคนไทยนะการที่เชื่อและงมงายอะไรที่เราที่อยากเชื่อโดยที่ไม่ได้ศึกษาก่อนเนี่ยอันนี้เราพูดถึงบางส่วนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนนะผมทำงานกับคนกัมพูชามา ผ่านเรื่องราวดราม่าต่างๆทั้งเรื่องการเคลมเรื่องศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยผ่านมาหมดละผม เจอกับพี่ๆชาวกัมพูชาที่เราเจอกันจริงๆไม่ใช่บนโลกโซเชียลนะเขาดีแล้วเขาเขามีความรักเรามีความเอื้ออาทรต่อผมมากๆเลยนะครับในโซเชียลด่าปั่นกันไปคนไทยก็ปั่นผมว่านี่แหละคนไทยชอบโดนปั่นง่ายอย่างในคอมเมนต์ต่างๆที่เมื่อก่อนที่ว่าเขมรมาเคลมไทยคอมเมนต์เขมรอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมาเคลมมาว่าคนไทยซึ่งจริงๆเนี่ยคุณก็เป็นเหยื่อของช่อง YouTube หลายๆช่องเหมือนกันนะที่เป็นช่องปั่นข่าวปั่นคอมเมนต์เอาคอมเมนต์มาแปลซึ่งบางทีเนี่ยมันไม่ใช่คอมเมนต์จริงๆของคนกัมพูชานะบางทีผมไปถามเพื่อนผมไปคุยคนกัมพูชาบางเรื่องเขายังไม่รู้เลยเรื่องว่าเคลมอะไรเรื่องว่าทำแบบไหนบางทีเขาก็ยังไม่รู้เรื่องที่เราไปคนไทยเอามาทำทำใน YouTube ทำใน TikTok กันเลยมันเหมือนกับเราคนไทยคือมีความรู้เป็นคนเก่งนะแต่บางทีก็โดนปั่นอะไรง่ายๆคนทำ YouTube ปั่นคอมเมนต์เขาก็ได้เงินไปได้ยอดวิวได้ engagement ได้เงินพวกคุณก็อ่านไปให้เขามาแปลซึ่งบางทีไม่มี reference อะไรที่ที่มีเลยก็คือไปเอาคอมเมนต์อะไรมั่วๆหรือมันก็แต่งเองซึ่งบางทีผมไปเห็นคุยกับเพื่อนชาวกัมพูชาก็เออเนาะมันก็เป็นแบบนี้นะการโลกโซเชียลซึ่งในชีวิตจริงนะครับผมมีเพื่อนชาวกัมพูชาชาวลาวดราม่าอะไรผ่านมาเขาก็ยังเข้าใจว่าเอ้ยบางทีมันมีแหละที่มันมีเรื่องของดราม่าเรื่องของการพูดคุยส่อเสียดอะไรกันแต่ในชีวิตจริงบางทีมันเข้าใจกันง่ายกว่านะในโซเชียลก็เป็นแบบนี้แหละครับอย่างเช่นเรื่องครูกายแก้วก็ดี อ่าไปเคลมถึงเขมรนุ่นคนไทยไปแบบไปอ้างเกี่ยวกับเรื่องของพระชัยวรมันซึ่งคนกัมพูชาที่เขารู้จริงๆเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นซึ่งมันก็เป็นสตอรี่ที่หลายๆคนอาจจะแต่งขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าเราบางทีเรามองโลกโซเชียลเป็นสิ่งที่เราจะมาเสพแต่เราลืมคิดว่าเฮ้ยอีกมุมหนึ่งมันจริงหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่ามันเป็นแบบที่เขาพูดหรือเปล่าเราต้องเหมือนกับว่าเราต้องได้บทเรียนจากครั้งนี้ว่าเราต้องหาข้อมูลอีกหลายๆด้านมารวบมา มาเขาเรียกอะไรมาสังเคราะห์มาวิเคราะห์แล้วก็ออกมาเป็นความเชื่อของเรานะครับก็ผมยังรู้สึกดีกับทั้งคนกัมพูชาแล้วก็คนไทยที่เราทำงานร่วมกันเราอาจจะมีดราม่าผมผมเปิดหน้าเลยผมแบบไม่ได้กลัวเลยเรื่องดราม่าเกี่ยวกับคนไทยที่จะมาด่าดราม่าผมว่าเฮ้ยมึงโปกัมพูชานี่เปล่ามึงทำงานกัมพูชาดิมึงก็พูดแบบนี้ได้ก็จริงๆมันเป็นเรื่องจริงอะบางทีเราเราโดนใส่ไข่เราโดนหลอกโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็มันไปกับคอมเมนต์ประมาณนี้แหละก็ผมก็เป็นสื่อกลางแล้วกันผมคิดว่าผมก็ยัง จะ ทำงานกับคนกัมพูชาต่อไป แล้วก็ก็ยังจะมีอะไรดีๆ เราก็จะมานำเสนอกันนะครับ เพราะเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะถ้ามีความเข้าใจกันมีความที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนี่ยเชื่อว่าชีวิตนี้มันไปด้วยกันได้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนอนมาพูดคุยกันหลังจากที่มีดราม่าเรื่องของครูกายแก้วก็ดีเรื่องอะไรก็ดีก็ขอให้มันเป็นกรณีศึกษาสำหรับเรื่องของไทยกัมพูชาแล้วกันนะครับผม